สวัสดีทุกๆคน มาพบมาพ้อกับช่องอ๊อบ channel โอ้ ดอกบวบ โอ้ นะ กันถ้ามันได้เป็นแล้ว กันถ้าได้ปลูกแล้ว เยอะแยะเลยนะครับ นี่เก็บบวนบ่ไหวนะ เก็บกินเก็บขาย แม่ ทำไร เฮ็ดหยัง ปิดโทรศัพท์ก่อน <laughs> ปิดโทรศัพท์ก่อน ปิดไว้ จะเห็นยังล่ะ
โอ้ ก็ยอดตีน
นี่แหละมาก โอ้โห นี่ดูมันกำลังเป็นลูกแล้วครับเนี่ย เนี่ย ผีเสื้อกำลังผสมเกสร เนี่ยครับ และนี่ก็ติปิ นี่ก็เป็นได้เลยนะแม่เนี่ย ติปิเนี่ย เห็นบ่ เออ
ตัดอันยอด
เออ มียอดมะอึ ยอดฟักทองมันก็ขายได้ เออ ยอดมันก็ขายได้ แล้วเจ้าเอายอดไปขายดิ เออ เห็นบ่ นะฮะ มันนี่ โอ้ เป็นหมากมันก็แล้วเนาะ
ตัดเอาอันที่มัน
ยอดบ่งาม
เนาะ
ขายกำละ 10 บาท นี่ครับ สาวหนึ่งเก็บผลผลิตไปแล้วหลายมื้อแล้ว อันนี้ก็จะไปสูนมันเลยนะ เห็นบ่
โอ้ย ยังได้มันก็เน่าอยู่ดีนะ
มันเป็นยังเน่า
ก็เน่า ลมพัดมันก็เน่า กับมันเน่านะ
ต้องเป็นห่วงดอก เฮียนเลี้ยงผึ้งดอก <laughs> ผึ้งมาผสมเกสรให้ เออ ลุงเกสรให้โอ้เหมือนวันนี้คึมๆมันเนี่ยทุกคนนะครับผมนานๆมาพบมาพ้อกันมาอัปโหลดให้ดู นะ ช่วงนี้ เรียกชุดสุดท้ายนะครับนะคือชุดฟักทองแล้วก็มะอึนะครับผม ฟักทองกับ ฟักหอมนะครับบ่ผิดเนาะ <laughs> แล้วก็ ชุดสุดท้ายแล้วนะครับผมนะที่ รอให้มันวายนะครับแล้วก็รื้อค้างรื้อยังเนาะเพราะว่าทัวร์เราก็หมดไปแล้วเรียกแต่นี่นะครับผม ฟักหอมกับฟักทองนะครับผมที่เรา แล้วก็บวบเหลี่ยมนะครับที่เราจะเก็บ ครั้งสุดท้ายแล้วก็รื้อค้างแล้วก็ นำเอารถเข้ามาไทยนะครับผมเพราะว่า ฟังหุ้นทัวร์เราก็ เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยเก็บไม้เก็บอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะ บ่ได้ มาอัพรถ กันนานๆนะครับผมใครที่ชอบ เกษตร นะเกษตรหรือเกษตรผสมผสานหรือผักสวนครัวนะครับปลูกกินปลูกใช้แล้วก็เรียกก็ไว้ค่าย นะครับมาดู คลิปนี้ได้นะครับผมนะ เป็นแรงบันดาลใจเฮ้ยบางคนว่า ดูคลิปแล้วว่า ได้แต่เว้าบ่มีประโยชน์นะอันนี้คือ ผม มาเว้าผมมา พามาดูส่วนหลังบ้านคือการเก็บผลผลิตของผม พามา คือให้ดูเป็นแรงบันดาลใจนะมันก็ แล้วแต่ไข่อีปุกไอ้ยังสักอย่างแล้วแต่ไข่อีปุกอีเห็ดไอ้ยังสักอย่าง ให้เป็นแรงบันดาลใจอย่าให้พื้นที่บ้านนะครับ ซึ่ง บ่รู้ว่าอีเห็ดไอ้ยังนะครับหั่นมาปลูก ผักเกษตรส่วนครัว พริกมะเขือย่างละเล็กกันถ้าว่ามัน เนื้อที่บ่เพียงพอเนื้อที่บ่หลายก็อย่าไปปลูกหลาย นะครับดีก็ปล่อยล้างให้ยากขึ้นซื่อ นะครับนะ สวยเรียบร้อยแล้วแม่ <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้ นอกจาก ที่ พามาดูผลผลิตนะครั้งสุดท้ายแล้วก็ มื้อนี้เรามีกิจกรรมคือ เหมาไอศกรีมไปส่ง ไปเหมาไอศกรีมไปตักนะครับตักนะให้ฟรีนะ ซึ่งเป็นงานเลี้ยงปีประจำหมู่บ้านนะครับ ที่วัดหนองกกตำบลน้ำก๊อเดี๋ยวจะพา ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูกันนะครับผม นะนอกจากมาดูเกษตร การเกษตร ไอ้แม่นี่แตงโมก็เน้นบ่ เอ้ยมีแตงโม โอเคครับผม เดี๋ยว มาดูกันอีกทีตอน ผมตักไอศกรีมนะครับผมมีคนเหมาไอศกรีมของผมอ่ะชักฝากประชาสัมพันธ์ให้ดูคลิปนี้นะครับผม นะ ชักฝากประชาสัมพันธ์เลยให้ดูคลิปนี้นะครับผม เกี่ยวกับ ในบริเวณเขตหมู่บ้านเนาะใครดูคลิปนี้เนาะ การ มีงานนุ่มงานดองมาสามารถเหมาได้นะครับ ประมาณ1 ปัน 10 โลเท่ากับ1,300นะครับผม1 ปัน 10 โลเท่ากับ1,300นะครับแต่ถ้าเอา2 ปันขึ้นไปนะครับทำบุญ300นะครับผมนี่2 1,300นะครับผมกันนะ2 ปันกัน20 โลเนาะ นี่นะครับ นะ ในพื้นที่ใกล้เคียงครับบ่สามารถไว้ ส่ง ออกไปไกลได้นะครับผมนะพื้นที่ใกล้เคียงใกล้ดูคลิปนี้นะครับ อยู่แถวตำบลน้ำก้ออำเภอหล่มสักนะครับผม โอเคครับรู้เรื่องครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนึงนะครับผมนะพาไปดูบรรยากาศในการ ตัก ไอศกรีมแจกพ่อแม่พี่น้องนะครับ ซึ่งเป็นนางรำไปเลี้ยงปี นะครับ
บ่ได้ฉีดฮอร์โมนให้เลยนะ
โอเคนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันครับผม
ให้ขึ้นมาก่อน หอ
เลี้ยงปี นะครับผมมีทุกงานประจำปีเลี้ยงปี ขอบคุณผู้ใจดีนะครับ และที่เหมาไอศกรีม ราคานี้ครับเหมาประมาณ10 โล1 ปัน1,300อันนี้เลี้ยงปีทุกประจำปีครับวัดน้องกก
พ่อ
ครับ
ขอตังค์หน่อย